เตาเหล่านี้พี่จ่ายกให้หมา นะครับ ยกให้หมา เตานี้พี่จ่าเพื่อให้หมาฟังดีๆนะครับ คือเรื่องสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทั้งหลายที่รับชมพี่จ่าอยู่ทั้งทาง เพจและทางต่อนะครับและทางแอปแดงด้วยวันนี้พี่จ่ามีเรื่องราวเรื่องหนึ่งมาเล่าสู่กันฟังนะครับขออนุญาตเท่นะครับขออนุญาตเท่วันนี้คือ เป็นอะไรที่แบบได้ทำ เขาเรียกเพื่อนร่วมโลกนะครับคือมีพี่ชายคนหนึ่งนะครับเข้ามาหาพี่จ่า นะครับมาทำงานคุกคีอยู่กับพี่จ่านี่แหละนะครับมาทำงานพี่จ่าก็นึกว่าเขามาสมัครเป็นช่าง อย่างเดียวนะครับ พอได้มีโอกาสพี่จ่าเองก็ไม่ได้สอบถามอะไรใครยังไงมากมายเป็นคนที่ไม่ชอบเล่าหรือคนอยู่แล้วนะครับใครมายังไงเขาจะทำอะไรทำไปนะครับมีงานก็ทำไป ไม่ได้เปิดใจเล่า คุยกับแกนะครับเดี๋ยวพี่จ่าจะอธิบายฟังว่าเขาเป็นใครวันที่พี่จ่าไปถึงงานที่จริงเตาเหล่านี้พี่จ่ายกให้หมา นะครับ ยกให้หมา เตานี้พี่จ่าเพื่อให้หมาฟังดีๆนะครับ คือเรื่องมีอยู่ว่าพี่ชายท่านหนึ่งท่านที่พี่จ่าบอกนี่แหละท่านมาทำงานกับพี่จ่าแล้วก็ได้เปิดใจคุยกันคือชีวิตแกเนี่ย พี่จ่าได้ไปเห็นแล้วโอ้โหพี่จ่าแบบ อ่ะเอาเป็นว่า แกมาเพื่ออยากศึกษา วิชาอาชีพกับพี่จ่าเพื่อจะสร้างเตาเหล่านี้นะครับ ไปซื้ออาหารเลี้ยงหมา หมาหลายสิบตัวนะครับที่แกเลี้ยงไว้ที่บ้านจนต้องไปเช่าที่เช่าทางแล้วก็เอาหมาเหล่านี้10 กว่าตัวเนี่ยเอาไปเลี้ยงในสวนตรงนั้นนะครับแล้วรายได้ตัวเองก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะครับทั้งเงินเดือนก็มีทั้งขายของลูกเต้าส่งให้หมา ส่งเพื่อซื้ออาหารหมาคิดดูกันพี่น้องหมาเป็นสิบตัวพี่จ่าบอกตัวเองนะว่าคือจะไม่เลี้ยงหมาไม่ยุ่งเกี่ยวกับหมาแล้วเลี้ยงได้แต่ว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับหมาแล้วนะครับเพราะว่าตัวเองเลี้ยงหมามาตลอดแล้วก็มีความรัก เป็นคนที่รักหมามาก จนมาตัวสุดท้าย นะพี่จ่ามีหมามาหลายหลายตัวทุกตัวเจออุบัติเหตุตุยนะครับ จนมาเจอเจ้าอ้วนหมาปอมที่สู่พี่จ่าเนี่ยตัวนี้ที่คือรักมากนอนด้วยกันตลอดอยู่ร้อยเอ็ดนะครับนอนด้วยกันทุกคืนเขาติดผู้หญิงนะครับเขาก็ไปรถเจอรถเข้าก็ตุยพี่จ่าก็เลยตั้งใจว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่เอาหมามาเกี่ยวข้องกับชีวิตแต่ว่า กลับมาอยู่ที่บ้านนะครับ <laughs> สายสี่ หมาเต็มเลย <laughs> แต่ก็ต้องเลี้ยงเขาไว้แต่ว่าพี่จ่าจะพยายามไม่คุกคีอะไรเขามากมายเพราะว่าเป็นคนที่รักหมานะครับคือไม่อยากเสียใจเข็ดแล้วกับความเสียใจที่หมาตัวเองต้องไปจากเราไปวันนี้ก็เลยมาบอกกล่าวเลยกันนะเตาเหล่านี้พี่จ่ายกให้พี่ชายท่านนั้น ครอบครัวนั้นนะครับเพื่อให้เขาไป เอาง่ายคือหา ไม่ต้องไปฟักเงินตัวเองมาเลี้ยงหมา ซื้ออาหารให้หมาเพราะว่าพี่จ่าไปเห็นสถานการณ์เห็นของจริงแล้วว่า หัวใจคนรักหมาเนาะพี่จ่าพี่ไปแทนผมแล้วกันผมไม่ขอไม่เลี้ยงได้ไหมอะไรประมาณนี้โดยการที่ พี่จ่ากับแกได้ประสานงานไปยังโรงไม้โรงหนึ่งที่คลองแปดนะของเจ๊หมวยนะครับซึ่งเป็นไม้ แบบดีมากไม้ยางนานะครับไม้ยางนาที่แบบแปรรูปแล้วเหลือเศษเหลือปีกเหลือเปลือกอะไรพวกนี้แล้วก็เหลือกระพี้มันนะเป็นไม้ที่ดีๆทั้งนั้นเลยก็เลยอ่ะคุยกันงั้นพี่เอาตัวนี้ไปนะครับแล้วก็เอาไม้ตรงนั้นไปเผาถ่าน แล้วก็ขายถ่านเองเพื่อจะซื้ออาหารหมา นะพี่น้องที่อยู่คลองแปดคลอง12รังสิต รังสิตนครนายกนะครับคอยติดตามข่าวให้ดีพี่จ่าจะไปที่ บ้านหลังนั้นไปที่ตรงนั้นที่เขาเลี้ยงหมาไว้หลายหลายสิบตัวเนี่ยนะครับพี่จ่าก็ถามทุกอย่างเลยลูกเต้าเขาทำงานอะไรเลี้ยงขายของเพื่อเลี้ยงตัวเองด้วยแล้วก็ซื้ออาหารให้หมาด้วยครับพี่น้องหมา10 กว่าตัวนะ ก็อย่างว่าแหละเขาเจอที่ไหนหมาจรจัดมาโดน ทิ้งมาเขาก็เก็บกลับไปเลี้ยงอะไรเงี้ยพี่จ่าเข้าใจหัวอกเลยนะโอเคป่ะงั้นเอาตัวนี้ไปนะผมคงช่วยได้แค่นี้นะครับจะให้พี่จ่าเอาหมามาเลี้ยงด้วยพี่จ่าคงไม่เอาแล้วนะครับเข็ดหลาบความรู้สึกนะครับก็เลยอ่ะเอาเป็นว่าขออย่ามาบอกกล่าวโดยพี่จ่าไม่ได้ร้องอะไรใครนะอันนี้คือเอาความดีมาเล่าสู่กันฟังนะครับแล้วก็ทำจริง คลิปนี้มาบอกกล่าวเตาชุดนี้นะครับเป็นเจ้าหยดน้ำมินิ600 ลิตรตัวนี้นะครับปกติราคาอยู่ที่30ใบเทากับอีก2ใบเทาในการรวมส่งนะครับแล้วก็เตาตั้งแต่เจ้า เดียคอน V4 นะครับ V4 แล้วก็เป็นตัว basic ธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยนะครับไส้อย่างหนาตึกเลยให้แกใช้ยาวๆนานไปเลยนะครับยกให้กับครอบครัวนี้เพื่อเอาไปประกอบอาชีพเลี้ยงตัวเองด้วยก่อนที่จะเลี้ยงคนอื่นให้เลี้ยงตัวเองก่อนนะครับพี่จ่าเองก็ ไม่ได้มีเยอะแต่ว่าก็เอาจากที่มีในบ้านนี่แหละนะครับเอามาทำมาประกอบมานู่นนั่นนี่มาให้แกนะครับได้ ค่า นู่นนั่นนี่จากท่านผู้ชมพี่จ่านี่แหละค่าโฆษณาเข้าจากพี่จ่านี่แหละได้ค่าสปอนเซอร์จาก หลายๆการขายของจาก เพจจากอะไรบ้างจากตอบ้างนะครับก็เลยได้ส่วนนี้มาไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จ่าก็หาเอาข้างหน้าเอายกให้แกไปนะครับเพื่อไปเลี้ยงน้องหมาจะได้ไม่ต้องเดือดร้อนครอบครัวจะได้ไม่ต้อง เหนื่อยใจว่าต้องเฮ้ยฉันต้องเอาเงินเดือนแบ่งส่วนนี้มาหรือเอาเงินที่ได้มาได้บ้างไม่ได้บ้างมา ทุ่มเทให้กับหมาโดยตรงนะครับอย่างน้อยๆเขาก็เลี้ยงตัวเขาเองด้วยนะครับพี่จ่าเขาขอตัวนี้เป็นการทำบุญไปแล้วกันเนาะทำบุญให้เขาคนนี้นะครับและเขาทำจริงนะ พี่จ่าถึงให้ นะครับอยู่ด้วยกันมาหลายเดือนน่ะจนพี่จ่ารู้แล้วว่าของจริงเว้ย นี่แหละเขาไม่ต้องการอะไรเขาไม่ได้ขอพี่จ่านะ เขาแค่อยากมาเรียนรู้วิชาอาชีพเขาแต่ว่าด้วยคำว่าต้นทุนของเราไม่เหมือนกันเขาเองก็ไม่มีทุนไปทำขนาดนั้นงั้นก็เอาตรงนี้แล้วกันทำด้วยกันพี่จ่าก็เลยให้ทำไปเลย ทำคนเดียวไปเลยของพี่จ่านี่แหละให้ลูกน้องที่เป็นรายวันเนี่ยช่วยจิบจับนู่นนั่นนี่ให้ผู้ช่วยบ้างอันนั้นตรงนี้อันนี้คือให้ช่างเหมาทำนะครับทำทุกคนทำสองคนช่างเหมาอันนี้เป็นของพี่จ่าที่ต้องจำหน่ายแต่ว่าพี่จ่ายกให้ที่เข้าไปนะอย่างน้อยพี่จ่าหาเอง หาใหม่ได้นะครับไม่ซื้อหาใหม่ได้ ทำบุญดีกว่าต่อยอดให้กับสิ่งมีชีวิตหรือนะพี่น้องที่แบบเนี้ยพี่จ่าอยากให้ทำอยู่เหมือนกันนะถ้าทำจริงเลี้ยงชีพตัวเองได้พี่จ่าเคยหาเคสอยู่เหมือนกันว่าเคสที่อยากทำจริงๆอยากทำฐานจริงๆตั้งใจทำจริงๆนะไม่ใช่แค่เอาหน้าไม่ใช่แค่เอาไปแล้วมาหลอกลวงชาวบ้านเขาพี่จ่าก็ไม่โอเคนะไม่มีความสุขแต่สิ่งที่พี่จ่าให้เขาเนี่ยคือถือว่าน้อยไปด้วยซ้ำไปกับน้ำใจที่แกมอบพี่จ่ามาช่วยงานพี่จ่าทุกอย่างนะครับช่วยงานดูแลความถูกต้องพี่จ่าเองก็อยากจะออกเดินทางไป ต่างจังหวัดไปหาลูกค้าไปเซลล์เองอะไรเงี้ยพี่จ่าก็เลยคุยกับแกว่างั้นพี่ แลกเปลี่ยนกันถ้าเกิดพี่มีโอกาสมีเวลามาดูแลงานให้ผมหน่อยนะครับดูแลสั่งการทำงานเขาเป็นผู้ใหญ่พอที่จะสั่งการได้หรือดูแลงานได้พี่จ่าก็เลยให้แกเรียนรู้ทุกอย่างทุกขั้นตอนในการทำเตาทุกอย่างเป็นให้เป็นให้เก่งให้จดจำทุกกระบวนการขั้นตอนจนพี่จ่าเองจะสามารถแบบว่ามีคนสั่งพี่ไปหาใครก็ได้ที่ต่างจังหวัดหรือลูกค้าต้องการที่แบบอยากเผาถ่านแต่ไม่มีความรู้เลยนะครับไม่เผาไม่เป็นเลยประสบการณ์ไม่มีเลยถ้าพี่จ่าเขาจะไปหาเสร็จแล้วถ้าต้องการอยากได้จริงๆเนี่ยพี่จ่าก็จะ สั่งการมาทางนี้ให้เขาผลิตไปให้ส่งไปให้อะไรประมาณนี้ครับผมนี่คือความต้องการของพี่จ่าคืออยากออก ไม่อยากอยู่จำเจกับที่แล้วพี่จ่าใช้ชีวิตบั้นปลายตัวเองให้ แบบนั้นดีกว่าอยากไปอย่างนั้นนะครับอยากไปอย่างนั้น ก็เอาเป็นว่าพี่จ่าขอกำลังใจเนาะตัวนี้เป็นว่าเรายกให้เขาจริงๆเดี๋ยวคลิปหน้าวันที่พี่จ่าไปน่าจะเป็นวันอาทิตย์นี่แหละเพราะพี่จ่านัดทางลงไม้ไปแล้วแล้วก็สถานที่รู้ไปแล้วว่าเดี๋ยวจะไปเพื่อจะขนไม้เข้าไปเก็บไว้นะครับแล้วก็ดูสถานที่เตาเราจะไร้ควันไม่ไปรบกวนชาวบ้านเขาและสถานที่ที่จะไปเผาเนี่ยค่อนข้างห่างไกลชุมชนมากเลยครับอยู่แถว คลอง8คลอง12แหละคลอง12ธัญญะนะแต่ว่าอยู่โซนไหนพี่จ่าไปคืนนั้นจำไม่ได้ นะไปธุระที่สระบุรีมาแล้วมาคืนแล้วก็หลงทางหมดแกพารถพาไปแต่พี่ก็งงพี่จ่าก็งงนะครับแต่หมาเยอะนะครับหมาหลายตัวมากหลายสิบตัวฮะก็เอาเป็นว่าเรามาร่วมกันอนุโมทนานะร่วมกัน ใครที่อนุโมทนาก็ถือว่าได้บุญนะ ยินดีกับการกระทำของคนอื่นในสิ่งที่ดีคุณก็ได้บุญแล้วบุญอยู่ไหนบุญที่ใจครับถ้าดูแล้วฟังแล้วรู้สึกดีนั่นแหละคือบุญสาธุนะครับผมยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จ่าจะเอาบรรยากาศตรงนั้นมาฝากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงขอกำลังใจพี่น้องนะฮะพี่จ่าก็ เป็นคนทำบุญมาตลอดชีวิตอยู่แล้วนะทีนี้ก็ทำต่อเท่าที่ทำได้นะครับไม่ใช่ตัวเองไม่ต้องมาอวดร่ำอวดรวยแล้วทำอะไรก็ได้เราทำจากสิ่งที่เราพอจะหาได้และพอจะมีนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้จากลาไปก่อนฝากติดตามด้วยนะครับผมคลิปหน้าว่าครอบครัวนี้เขาเป็นใครอะไรยังไงนะครับผมเจริญพร